สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ใบไม้ในกำมือ พื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่อยากเข้าใจชีวิตให้ลึกขึ้น ผ่านบทสนทนาเบาๆ ว่าด้วยธรรมะ ปัญญา และการมองเห็นสิ่งที่เป็นจริง เหมือนใบไม้ในกำมือที่แม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆ จากป่าใหญ่ แต่ถ้าพิจารณาให้ดีก็อาจพาเราไปสู่ความเข้าใจทั้งป่าได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือ subscribe ช่องใบไม้ในกำมือ เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ที่จะพาคุณเดินทางภายในอย่างสงบ และตื่นรู้ไปด้วยกันครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อในประเด็นที่ต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว นั่นคือคำถามว่า ตายแล้วเกิด หรือ ตายแล้วสูญ สองคำตอบนี้เถียงกันมานับพันปี สมัยพุทธกาลก็มีสองฝ่ายใหญ่ ฝ่ายแรกเชื่อว่าตายแล้วเกิดใหม่ ฝ่ายที่สองเชื่อว่าตายแล้วสูญเลย พระพุทธเจ้าท่านฟังทั้งสองฝ่ายแล้ว ก็ยิ้มและบอกว่า ทั้งสองทางมันสุดโต่ง เดินทางสายกลางดีกว่า สองข้างในสมัยพุทธกาล ข้างแรก เชื่อว่าตายแล้วเกิดใหม่ สัสสตทิฏฐิ เชื่อว่ามีตัวตนถาวรย้ายไปเกิดเรื่อยๆ เหมือนหนังที่ฉายซ้ำไม่มีวันจบ คนที่เชื่อแบบนี้มักกลัวตาย เพราะกลัวต้องเกิดใหม่อีก ข้างที่สอง เชื่อว่าตายแล้วสูญ อุเฉททิฏฐิ เชื่อว่าไม่มีอะไรหลังตายเลย เหมือนไฟดับไม่มีแม้แต่ควัน คนที่เชื่อแบบนี้มักไม่กลัวตาย แต่บางทีก็ใช้ชีวิตแบบไม่รับผิดชอบ พระพุทธเจ้ามองอย่างไร ท่านบอกว่า ทั้งสองทางไม่ช่วยให้ทุกข์ดับลง ถ้าเชื่อว่าต้องเกิดใหม่ตลอด กลัวตาย ทุกข์ ถ้าเชื่อว่าตายแล้วสูญ ใช้ชีวิตแบบไม่แคร์ ทุกข์ ทางสายกลางคือ อย่าไปยึดว่าเป็นแบบไหน แต่ดูว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ทางสายกลางคืออะไร พระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งใดเกิดเพราะเหตุ สิ่งนั้นดับเพราะเหตุ ไม่ต้องเดาว่าตายแล้วเป็นอย่างไร แต่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับ ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป คำตอบให้ชาวกาลมะ ครั้งหนึ่งที่เมืองเกสุปุตะ ชาวกาลมะมาถามพระพุทธเจ้าว่า เราควรเชื่อใครดี บางคนบอกตายแล้วเกิด บางคนบอกตายแล้วสูญ พระพุทธเจ้าตอบว่า อย่าเพิ่งเชื่อใครทั้งนั้น แม้แต่สิ่งที่เราบอก ให้ลองดูเองว่าสิ่งไหนทำแล้วทุกข์น้อยลง สงบขึ้น สิ่งนั้นแหละ คือทางที่ควรเดิน เหตุผลที่พระพุทธเจ้าไม่ให้เลือกข้าง เพราะทั้งสองข้างพาไปสู่ความยึด พระพุทธเจ้าท่านมองว่าทั้งสองความเชื่อสุดโต่งนี้ จริงๆแล้วพาไปติดอยู่ในกับดักของความยึดเหมือนกัน ถ้าเชื่อว่าตายแล้วเกิด มักจะกลัวตาย กลัวต้องกลับมาเกิดใหม่อีก อยากให้ได้เกิดดีๆ กลัวทำบาป เพราะคิดว่ามันจะติดไปกับเรา ถ้าเชื่อว่าตายแล้วสูญ มักจะประมาท ใช้ชีวิตแบบไม่แคร์ ทำอะไรก็ได้ เพราะคิดว่าเดี๋ยวก็ตายแล้วจบ สุดท้ายทั้งสองทางก็พาไปติดอยู่ในความทุกข์ ไม่ได้พาไปสู่ความสงบที่แท้จริง สภาวะจริงๆคือ ไม่มีใครตาย ไม่มีใครเกิด อันนี้เป็นส่วนที่ลึก และเป็นหัวใจของคำสอนแบบทางสายกลาง ซึ่งต้องทำความเข้าใจกันดีๆว่า ทำไมพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ไม่มีใครตาย ไม่มีใครเกิด แปลว่าอะไร พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า สิ่งที่เราเรียกว่าเราเนี่ย จริงๆมันไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่าง สิ่งที่ประกอบเป็นชีวิตเรามีแค่ห้าอย่าง เรียกว่าขันธ์ห้า ได้แก่ร่างกาย รูป ความรู้สึก เวทนา ความจำจำแนก สัญญา ความคิดปรุงแต่ง สังขาร การรับรู้ วิญญาณ ทั้งห้าอย่างนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอยู่ตลอด เมื่อเหตุปัจจัยพร้อม มันก็เกิดขึ้น เมื่อเหตุปัจจัยหมด มันก็ดับไป ถ้าเรามองให้ลึก เราจะเห็นว่าไม่มีตัวเราแท้ๆที่เกิด และไม่มีตัวเราแท้ๆที่ตาย มันเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ไหลต่อเนื่องเหมือนคลื่นบนทะเล ลองนึกถึงเปลวเทียน เมื่อเราเห็นเปลวไฟ เราบอกว่าไฟนี้กำลังลุก พอเป่าดับ เราบอกว่าไฟนี้ดับแล้ว แต่จริงๆไฟนั้นไม่ได้ไปไหน มันเป็นแค่พลังงานที่เปลี่ยนรูปจากเชื้อเทียนไปสู่อากาศ ชีวิตก็เหมือนกัน เมื่อร่างกายเกิดขึ้น เราเรียกว่าเกิด เมื่อร่างกายหยุดทำงาน เราเรียกว่าตาย แต่จริงๆไม่มีใครเกิด ไม่มีใครตาย มีแต่ปรากฏการณ์ของเหตุปัจจัยที่รวมกันแล้วก็แยกจากกัน ลองสังเกตเวลาที่เราหลับลึก ระหว่างที่นอนหลับสนิทนั้น เราหายไปไหน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่พอตื่นมา ขันธ์ห้ามันทำงานต่อ เราก็กลับมาอีก หรือเวลาที่โกรธ เรารู้สึกว่าเราคือความโกรธ แต่พอความโกรธหายไป เราก็ไม่เห็นตัวเราแบบนั้นอีกแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าหมายถึง ไม่มีใครตาย ไม่มีใครเกิด เพราะสิ่งที่เราเรียกว่าเราเนี่ย จริงๆมันไม่มีตัวจริงอยู่เลย มันเป็นแค่กระแสของเหตุและผล ถ้ามันไม่มีใครเกิดหรือตาย แล้วเราจะทำอย่างไร พระพุทธเจ้าสอนให้เราใช้ความเข้าใจตรงนี้ เพื่อไม่ต้องไปหลงกลัวการเกิด หรือต่อต้านการตาย แค่ทำสิ่งที่ควรทำให้ดีที่สุดในปัจจุบัน ให้จิตใจวางเบาลงเพราะรู้ว่า สิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรา ก็แค่สิ่งสมมุติชั่วคราว พระพุทธเจ้าจึงไม่ให้เราเลือกข้าง ไม่ต้องไปเถียงว่าเกิดหรือสูญ เพราะสุดท้ายแล้วทั้งสองข้างก็เป็นแค่ความคิด สิ่งที่ควรทำคือ เห็นความจริงว่าทุกสิ่งเกิดแล้วก็ดับ ไม่มีตัวเราแท้ๆอยู่ตรงไหนเลย เมื่อเห็นอย่างนี้ ใจก็จะวาง ไม่กลัว ไม่ประมาท แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ตัวอย่างจากพระสาวก พระศิวลี ศิวลีเกิดมาพร้อมทุกข์ตั้งแต่ในครรภ์ไม่ได้ถามว่าตายแล้วเป็นยังไง แต่ฝึกปล่อยวางทุกข์จนสงบได้ในชาตินั้น สารีบุตร สารีบุตรได้ยินคำเดียวจากพระอัสสชิว่า สิ่งใดเกิดเพราะเหตุ สิ่งนั้นดับเพราะเหตุ แล้วก็ตื่นรู้ขึ้นมาเลย ไม่ต้องไปเดาว่าตายแล้วเป็นอย่างไร ลองถามตัวเองว่า ถ้าเราเชื่อว่าตายแล้วเกิด เรากลัวเปล่า ถ้าเราเชื่อว่าตายแล้วสูญ เราใช้ชีวิตแบบไหน พระพุทธเจ้าสอนว่า ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเดา เพราะไม่ว่าจะเชื่อแบบไหน ทุกอย่างก็เกิดแล้วก็ดับอยู่ดี ฝึกทางสายกลางในชีวิตจริง หนึ่ง หยุดเถียง ไม่ต้องเสียเวลาพิสูจน์ว่าอะไรถูก สอง ทำดีไว้ก่อน ทำทาน รักษาศีล นั่งสมาธิ เพราะถ้ามีจริง ได้ดี ถ้าไม่มีจริง ก็ใจสงบ สาม ฝึกดูความจริง เวลารู้สึกโกรธ โลภ หลง ลองดูว่ามันเกิดแล้วดับหรือเปล่า ถ้าเราเห็นจริงๆ จะรู้ว่าไม่มีใครให้ยึดแล้ว พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรากลัวตาย แต่สอนให้เราใช้ชีวิตตอนนี้ให้ดี เหมือนเพื่อนที่บอกว่า เถียงไปก็เหนื่อยเปล่า มาดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าดีกว่า สุดท้ายไม่สำคัญว่าเราจะเชื่อแบบไหน แต่สำคัญว่าเราทำให้ทุกข์เบาลงได้หรือยัง ขอบคุณที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ลองนั่งนิ่ง ๆ สักห้านาทีหลังจบตอน แล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราเลือกที่จะทำอะไร แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป หลงไป อยากมา ยึดติดหนัก ทางออกจากวงจรทุกข์